สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารนี่พี่น้องมาเฮ็ดวิดีโอวันอังคารเนาะเมื่อวานนี้เฮ็ดอีหยังโอ้เมื่อวานนี้ซักผ้าพี่น้อง <laughs> ซักกระบี่ตะบานเลยซักหลายแห้งเนาะรีดผ้าซักผ้าพับผ้าเมื่อวานนี้เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเฮ็ดเวียกบ้าน <laughs> บ่แล้วเป็นจักเทื่อพี่น้องแล้วค่ะออกจากหันก็แม่นเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ น่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิละล่ะพี่น้องเพราะว่าอากาศมันก็เริ่ม ดีขึ้นแล้วพี่น้องหลังจากมื้ออื่นไปเนี่ยมันก็สิอุ่นขึ้นปกติแล้วมันก็จะอุ่นอยู่แล้วกลางเว้นเนาะพี่น้องมาสองสองสามมื้อพี่น้องมันกลางเว้นมันสิอุ่นขึ้น แต่ว่ากลางคืนมันยังอยู่ใน1-2องศาอยู่กลางเว้นก็ประมาณ10กว่าองศาเนาะ10องศา11องศาประมาณนี้นะพี่น้องก็ถือว่า บ่หนาวแห้งเนาะก็สิหนาวแต่ช่วงยามมื้อเช้าสวยมากก็อุ่นจังซี่เนาะก็ถือว่า เข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิล่ะพี่น้องคนก็เริ่ม มาขายของตลาดมือสองหลายขึ้นพี่น้อง มื้อวันเสาร์ที่ผ่านมากะ คนมาขายเต็มพี่น้อง เต็มอันเคลื่อนมาน่ะเต็มเลินน่ะนะพี่น้องเต็มเลินตลาดค่าโบเซลเป็นครั้งแรกเลย ในรอบไอ้ปีนี้เนาะปี25นี่ที่เป็นครั้งแรกที่เขามาขายของหลายนะพี่น้องมาขายของหลายแห้งเนาะเจสสิก้าก็ไปขายคือกันพี่น้องเขาก็ลืมเฮ็ดวิดีโอเจสสิก้าขายของเพราะว่าอัน ข่อยค่าแต่ย่างหลายพี่น้องมันหลาย มันหลายแต่ว่าบ่ได้ของได้บัดเนี่ยบ่ได้ของโอ้ย อันคนกะ ซื้อหลายนะพี่น้องคนมาหามาหยังมาหลายเนาะน้ำหอมกับบ่ค่อยได้น้ำหอมชาแนลมาเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งพี่น้อง ได้น้ำหอมชาแนลมาขวดหนึงพี่น้องชาแนลชาแนลเนี่ยเนาะพี่น้อง อันขวดนี่35 ml เนาะอัน แล้วว่า10ปอนด์เขาก็เลยไปต่อเราอัน8ปอนด์แล้วก็เลยให้ข่อยเนาะพี่น้อง นี่อันมันก็สิมี ของปลอมก็มีบ่อึดเด้พี่น้องของปลอมแต่ว่าอันตอนข่อยไปเบิ่งน่ะมันก็บ่มีดอก แต่ว่าตัวนี้มันเบิ่งแล้วฉลากมันติด แบบว่าเขาจะมี QC เนาะติดถืกบ่ถืกอิหยังสินะพี่น้องมันก็สิมีโตอยู่ข้างล่างมันอิหยังจังซี่นะ อันนี้ก็10ปอนด์เอ้ย8ปอนด์เนาะ ก็บ่ได้อิหยังเลยพี่น้องข่อยก็ย่างหั่นล่ะข่อยย่างข่อยก็บ่ยอมแพ้พี่น้องข่อยก็ย่างจนนาทีสุดท้ายเขาก็ไปได้กล่องจูรี่ย่าเนี่ยแล้วก็มาขายสุอาทิตย์เลยเด้อพี่น้องแต่ว่าข่อยบ่ค่อยได้เบิ่งเล่าเนาะ อันเราถามข่อยถามเราว่าอันนี้อยู่ในนี่อันละจักบาทข่อยว่าจังซี่เนาะมันเป็นอยู่ในกล่องมันก็มีจูรี่อยู่นะหั่นนะมีอัน แล้วว่าอัน แล้วแต่เราว่าแล้วแต่เธอสิเลือก เธอข่อยว่าเอ้าข่อยก็ไปเห็นกำไลทองอันหนึงเนาะเป็นสร้อยข้อมือเนาะแต่ว่ามันขาดพี่น้องมันขาดมันก็ขายได้อยู่เนาะ ข่อยก็ว่าโอ้ยคันแม่น คันเราไปถามเรานี่คันเราบ่ขายสิเฮ็ดจังได๋เขาว่าซั่นก็คือคิดเด้พี่น้อง บัดนี้อันข่อยก็เลยอันเขาว่าเอาแล้วเธอทั้งหมดนี่เธอขายเท่าไหร่เพิ่นว่า10ปอนด์ข้อยก็เลยฝากจ่ายเงินเราไปพี่น้องก็ย่านเขาบ่ได้นะ อันละโอ้ยได้จุบเจือได้ทองกันคันแม่นได้ทองนี่ก็ถือว่าดีอยู่นะพี่น้องตัวนั้นก็ประมาณ100นั่นล่ะ อันกำไรตัวนี้นะ คันเอาไปขายก็ประมาณเลย100ปอนด์น่ะข้อยก็ซื้อมา10ปอนด์จังซี่นะกะ อันม้วนอื่นก็บ่เป็นตาหรอกพี่น้องม้วนอื่นก็เป็นแบบของห่างๆนะของ ขาดๆวินๆอีหยังซี่นะ ก็โอ้ก็ได้มกเนาะนั่นล่ะหนึ่งเนาะบ่ได้หยังหลายเด้พี่น้องวันเสาร์น่ะบัดนี้มาวันอาทิตย์คนก็ มาขายหลายเติบอยู่เด้พี่น้องมาขายหลายเติบกว่าทุกครั้งนะแต่ว่าอากาศมันก็ตอนเช้าก็หนาวอยู่พี่น้องแต่สวยมามันก็อุ่น ข้อยก็ย่างตั้งแต่6โมงเช้าพี่น้องย่างอยู่หั่นล่ะบ่ได้ของอีกคือเก่าเด้พี่น้อง บ่ได้ข้อยสิหาพวกกัน ของอิหยังล่ะ ไอ้ จูรี่พวกของเล็กๆน้อยๆจังซี่นะพี่น้องเขาก็หา ก็บ่ค่อยไหลหลายจังซี่เนาะ บ่เทื่อนี่อัน ข้อยก็เอ๊ะ เขาก็ย่างไปย่างมาเนาะพี่น้องย่างไปย่างมาอยู่หั่นล่ะย่างไป ไอ้แต่ละร้านน่ะเขาก็สิย่างค้นหา แต่ละกล่องแต่ละกล่องสินะพี่น้องแต่ละกล่องแต่ละกล่องอัน ทุกอย่างเลยเด้พี่น้องเวลาข่อยหานี่ว่ามันหาสมบัติหาอีหยังเคลียร์ขยะอย่างดีเนาะแต่ว่ามันก็บ่แม่นขยะหรอกแน่มันก็มีแต่ของดีๆล่ะ ในของดีๆพวกอันอีหยังทุกต่างเนาะเขาก็ได้อีหยังล่ะเขาก็ได้ อัน puzzle นะพี่น้องตัวจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์มากล่องหนึ่ง2ปอนด์ วันนี้ก็ได้อีหยังละอีกบ่ได้หลายเด้พี่น้องเขาก็ย่างพอน้องเจสสิกาว่าป้าเมื่อเพิ่นว่า เขาก็เลยว่า ข่อยยังบ่ได้ของอยู่ก็ว่าสิ เขาว่าข่อยยังบ่ได้ของอยู่ข่อยอันย่างอีซี่แถวนี่คันซี่แถวนี่เขาบ่ได้ของก็สิเมื่อข่อยว่าสิเนาะ เขาก็ย่างไปย่างไปก็บ่ได้หยังเด้พี่น้องบ่ได้หยังได้ก็ได้แหวนได้หยังจังซี่อยู่เด้ ก็ได้แหวนได้ พวกแหวนพวกนั้นเนี่ยอันไปหาเล่มนะพี่น้องเล่มนำอัน แต่ละกล่องแต่ละกล่องอีหยังสิเนาะแต่ละกล่องก็ไปเล่มเขาก็สินั่งเทื่อนั่งหมอเขาก็สิใส่กล่องไว้แล้วก็ตั้งไว้เขาก็ไปเลือก เลือกลือเบิ่งเนาะตัวใดมันมีของดีของหยังข่อยก็ ซื้อจังซี่เนาะของที่ข่อยซื้อมันก็สิมีของเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องของเล็กๆน้อยๆเอาเจาะไอ้แจ๊ะเป็นจังซี่นะพี่น้องเป็นพวงกุญจงกุญแจอีหยังสินะพวงกุญแจ อันพวกอันทองเหลืองพวกอันเอียงล่ะลูกปืนที่เขาใส่แล้วนะพี่น้องพวกเข็มกลัดพวกอิหยังเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องก็สิซื้อของแบบนั้นเนาะของอย่างอื่นก็งามอยู่ได้เสื้อผ้าหน้าแพรก็หลายอยู่ ก็ ค่อยก็เบื่อเนาะข่อยย่างไปย่างมาข่อยก็เลยไปหาเลือกกันเบิ่งอ้อข่อยก็สุกะ ข่อยมีแผนเนาะปีนี้ว่าข่อยจะเมื่ออันเที่ยวเมืองไทยนะพาเจสสิก้าไปเฮ็ดบัตรประชาชน <coughs> กับแมทธิวเพราะว่า อันเด็กน้อยพออายุ เกินเท่าไหร่15ปีหรือเท่าใดเนี่ยล่ะเขาสิ เอาเวลาเขาไปต่อพาสปอร์ตอยู่อันพาสปอร์ตไทยนะพี่น้องอยู่เมื่ออันอยู่ อันพาสปอร์ตไทยอยู่อันลอนดอนนะเขาต้องใส่บัตรประชาชนนำ คันแม่นอัน <coughs> คันบ่มีบัตรประชาชนนี่ก็เฮ็ดบ่ได้นะต้องไปเฮ็ดอยู่ประเทศไทยอิหยังจังซี่นะ บัดนี้เขาก็เลยจะต้องพาเด็กน้อยเจสสิก้ากับแมทธิวนี่ไปเฮ็ดบัตรประชาชนอยู่ประเทศไทย เพื่อสิมาต่ออันพาสปอร์ตอยู่ประเทศอังกฤษพี่น้องจะมันยากเนาะอยู่เมืองไทยเฮาขั้นตอนยากยากเด้พี่น้อง น่าสิเฮ็ดอีหยังที่ให้มันง่ายๆสำหรับคนอยู่ต่างประเทศแน่ก็บ่ได้นะ อันอังกฤษก็บ่ยากเด้พี่น้องเวลาเฮาอัน ไปต่อพาสปอร์ตอีหยังจังซี่เฮาสามารถไปต่ออยู่ อันไปรษณีย์ก็ได้นะปวดหนาว
Go on, carry on.
I'm not review yet. I just talking.
Mm. What's that one called? Mollusk, no?
บักหอยแคบบักหอยจูบบักหอยกาบ หั่นล่ะบัดนี้อันเขาก็เลยสิมีแผนเนาะว่าสิอัน พาลูกไปเฮ็ดไปอัน บัตรประชาชนตอนแรกว่าสิไปปีที่แล้วล่ะพี่น้อง อันแต่ว่าอันปีนี้ ก็เลย คิดใหม่นะ ปีก่อนนี่ค่ะอันค่าตั๋วเครื่องบิน4,000กว่าเนาะปีนี้5,000กว่าพี่น้องเอ้ยอันแพงกว่าเก่าอีกเนาะนั่นล่ะข้อยก็ย่างไปย่างมาข้อยก็ไปอันว่าสิซื้อส่งกางเกงขายาวไปฝากพ่อข่อยนะมันก็โอ้ยดีงามจังซี่เนาะข้อยก็ไปจับข้อยก็จับมันข้อยก็เหลือมันข้อยก็เลยวางไว้เนาะกำลังวางไว้ข้อยก็ไปเบิ่งเบิ่งอย่างอื่นเนาะบัดนี้ข้อยก็เลยกลับมาอันข้อยก็เลยมาจับมาเบิ่งตัวเก่าบัดนี้ยายคนผิวดำนะเราเป็นคนที่หาซื้อเสื้อผ้าไปขาย แล้วก็เลือกเนาะแต่ว่าข้อยก็บ่ได้เอาของเราเด้ ข้อยก็มาจับเอาอยู่อันกองอยู่ทางหน้าข้อยนี่ข้อยก็เลยจับขึ้นมาใหม่ ยายน่ะเราก็อันมากระชากเอาของข่อย <laughs> อยู่นำมือข่อยเอ้าข้อยก็เลยดึงกลับมาเธอมาแย่งฉันเฮ็ดหยังข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ เธออันเธอเราก็เลยว่าเธอมาเอาอยู่กองของฉันฉันจะไปเอากองของเธอหยังฉันเอาอยู่ตรงหน้าฉันนี่เพิ่นข่อยก็ว่าจั่งซี้เนาะ บ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ดึงเอามาข้อยก็เลยโอ๊ยเอาไปซะข้อยก็เลยว่าจั่งซี้ เอาไปซะคันเธออยากได้ฉันบ่ได้สนใจปานนั้นดอกข้อยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะก็ลากของมือสองส่งตัวเดียวหนึ่งตัวละปอนด์นะพี่น้อง <laughs> ก็ลากส่งก็มาแย่งกันยังว่าโอ๊ยก็จะแม่นโพดเนาะอีหลีเด้คนผิวดำอะนะพี่น้องสองคนมียายมีญาติเห็นรับประจำบัดละเราสิ หาซื้อเสื้อผ้าไปขายจังซี่ละพี่น้องบ่ฮู้ว่าเราไปขายไสล่ะ เขาก็เลยอยากหัวก็โอ๊ยก็ว่าคนเนาะแย่งกันไปเบิดซุสิ่งซุอย่างสินะ อัน ถ้าเราสิเอาอีหลีอัน มันก็บ่พอสิมาผิดกันย้อนอันส่งตัวเดียวเด้พี่น้อง ข้อยก็ว่าโอ้ยเธอก็เอาไปซะข้อยก็ว่า อัน take it ข้อยก็เลยว่าซั่นเนาะ is if you want it อีหยังข้อยก็ว่าไปจังซี่เนาะอันคนขายแล้วก็แนมเบิ่งหน้าข้อยแล้วก็ส่ายหัว ข้อยก็ว่าโอ้ยงงงงอะนะพี่น้องบ่อันของบ่ซ้ำนี่ก็มาแย่งกันจังซี่นะ อะละอันบัดนี้อันข้อยก็ย่างไปพี่น้องย่างย่างย่างลงไปลงมาบัดนี้แถวสองแถวสุดท้ายเพราะว่าโอ้ สองแถวสุดท้าย ข่อยก็มันเหลือสองแถวสุดท้ายพี่น้องแถวนี้กับแถวนี้เพราะว่าอันข่อยสิไปแถวใดดีว่าข่อยก็เลยย่างขามมาอีกแถวสุดท้าย ยายนั่นพี่น้องยายนั่นเรากำลังอันจัด จูรีเราเพิ่งมาพี่น้องเราเพิ่งมา มาสุดท้ายหมู่ล่ะข่อยว่า เราจะอยู่ก่อนคนสุดท้ายนั่นอันล็อกหนึ่งเรากำลังอัน เอากล่องเครื่องประดับมาแล้วก็ว่างหอยจัดนะพี่น้อง <coughs> ข่อยก็เล็งไปใส่เลยพี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อยเขาว่า <laughs> อีพ่ออีแม่ข่อย พี่น้องเอ้ยมีแต่อันทองพี่น้องมีแต่ทองอยู่ในหันน่ะนะ มีกำไลทอง มีต่างหูทองต่างหูนั่นบักหลายคู่หนึ่งเลยพี่น้องบักหลายคู่หนึ่งเป็นหูแบบใหญ่ๆเลยสองคู่สามคู่อหย่างจังซี่นะแบบ ก็สร้อยข้อเส้นหนึ่งแบบหลายอยู่ในหันนะพี่น้องข่อยก็เลยอันตอนแรกข่อยก็เลือกเอานะพี่น้องก็คิดว่าอันสิบ่หลายเนาะข่อยก็เลือกไว้เอามากองกองกองไว้โอ้ข่อยว่ามันคือสิหลายแท้ข่อยว่าจังซี่เนาะ ข่อยก็เลยตัดสินใจว่าถามเราว่า อันเธอซื้อเธอจะขายอันเครื่องประดับทั้งหมดนี่จักบาทเขาก็เลยว่าจังซี่เนาะ เราก็เลยว่า30ปอนด์แล้วว่าโอเคว่าโอ้เธอขายจักกี่สิบปอนด์ได้บ่ <laughs> ข้อยก็เลยถามเรานะแล้วว่าบ่ได้ดอก30ปอนด์ระหว่างสิอัน20ปอนด์บ่ได้ติบ่ระหว่างสิดอกข้อยสิขาย30ปอนด์ข้อยก็เลยจ่ายเราไป30ปอนด์พี่น้องเอ้ยของอยู่ในหันน่ะ อันได้เป็น พันปอนด์พุ่นล่ะพี่น้อง <laughs> ข้อยว่าดวงข่อยกำลังมาได้เด้พี่น้องข่อยสิเว้าให้ฟังว่าอันเป็นหยังก็คือว่าดวงข่อยกำลังมาข่อยดวงช่วงแรกที่ไอ้พฤศจิกา ธันวามกรากุมภา อัน4เดือนนี้เนาะพี่น้องดวงช่วงนี้ดวงข่อยบ่ดีดวงข่อยตกทั้งครอบครัวเลยเนาะอันนั้นก็เสียอันนี้ก็พังบ่สำบายโน่นนี่นั่นเนาะ มันนี่เป็นหยังข่อยคือว่าซั่นข่อยก็เวลาข่อยไปสวดมนต์เนาะ ข่อยว่าอันสาธุเด้อให้ผู้ขาคันผู้ขาสิอัน เบิดกรรมเบิดเวรก็ให้ผู้ขาพ้อกุญแจข่อยว่าจั่งซี้ <laughs> พ้อกุญแจให้อันแล้วก็ให้ได้ของดีของหยังคันเบิดเคราะห์เบิดหยังจั่งซี้เนาะข่อยก็ว่าจั่งซี้บัดนี้อันแม่ย่ากลับเมื่อไปฮอดไอรับแม่นแล้วโทรมาว่า ฉันมีข่าวนี่ <laughs> ฉันมีข่าวสิบอกเธอเพิ่นว่าเพิ่นก็ขอบอกกับเพิ่นเจสสิกาแล้วบ่บอกข่อยเด้แล้วก็ไปขอบอกเพิ่นเจสสิกาแล้วว่าเราเป็นคนเอากุญแจไป เอาไปวางไว้อยู่หลังรถบัดนี้ไปฮอดอาราแม่นแล้วสิขนของเข้าบ้านสิเอากุญแจไปเปิดบ้านผัดไปเห็นกุญแจข่อยอยู่หั่น อัน <laughs> แล้วว่าเขาก็ว่าแล้วเพราะว่าอันแม่ย่าเนี่ยล่ะเป็นคนเอาไปหยิบไปอันแบบว่าหยิบไปแบบหลงหยิบไปนะ แล้วก็เราบ่เว้ากับข่อยแล้วเราอยากข่อยหายนะบัดนี้เราก็เลยส่งกลับมาให้พี่น้อง หลังจากเราส่งกุญแจกลับมาให้นะพี่น้องก็ว่าโอ้ อันข่อยว่า ตอนนี้ต่อไปเฮาก็สิเบิดอัน ดวงบ่ดีแล้วเด้นี่ดวงเฮาก็สิเริ่มขึ้นมาแล้วเด้พี่น้อง บัดนี้หลังจากนั้นเขาก็ไปพ้ออัน นาฬิกาทองเนาะที่เขาเอาถิ่มมานะพี่น้องเขาก็ได้นาฬิกาทองมา วันนี้หลังจากอันวันนี้เสาร์ที่แล้วจังซี่นะพี่น้องวันนี้เพราะว่าวันอาทิตย์ฝนมันตก <laughs> วันนี้อันวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาก็ได้กำไลทองแม่นบ่พี่น้องวันอาทิตย์เขาก็ไปได้ทองอีกนะพี่น้องก็โอ้เขาว่าอัน ดวงเขาเริ่มสิมาแล้วดวงเริ่มสิดี มันสิบ่ได้ดีตลอดดอกพี่น้องมันสิดีแล้วมันก็สิหยุดแล้วมันก็สิดีสินะแต่ว่ามันก็สิบ่ได้เลวร้ายคือ4 3 4เดือนที่ผ่านมา เฮาก็สิเริ่มมื่นตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งสินะพี่น้องเนาะนั่นละคลิปนี้ค่ะตอนแรกว่าจะมารีวิวของกับมาเว้าสู่ฟังก่อนเนาะก็เห็นมัน เว้าไปหลายๆ2-3นาทีแล้วข้อยก็เลยมาเว้าสู่เรื่องราวให้ฟังก่อนเนาะคลิปต่อไปล่ะพี่น้องผู้ใดอยากเบิ่งว่าอันข้อยได้อีหยังแน่เนาะอัน ไอ อาทิตย์ที่ผ่านมาอันนะพี่น้องก็ไปเบิ่งคลิปต่อไปเด้อเพราะว่าคลิปนี้มันยาวแล้วเนาะเอาละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้ามีอันดีๆสวยๆงามสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ